ถือว่าวันนี้ประสบความสำเร็จไหมกับอาหารของเรา
โอเคได้
เอ้า
อะไรวะ
แล้วไม่ตอบเหรอ
ประสบความสำเร็จนี่อะไรวะ
แบบ
ประทับใจไหมกับสิ่งที่ทำไปอ่ะ
โอ๊ย เออ
อ๋อโอเคได้
เอ้าเขาออกอะไรวะอ่ะสรุปคือ
โอเค โอเค
โอเค
เหมือนไม่ได้อะไร สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนะคะทุกคน กักตัวอยู่บ้านเบื่อมากทุกคนทำอะไรกันอยู่คะกักตัวทำอะไรกันบ้างฟลุ๊คก็แต่งหน้าอะไรเรื่อยเปื่อย แต่วันนี้ค่ะทุกคนฟลุ๊คชวนเพื่อนชวนเจไมค์ชวนเจโต้จากบางแสนจะมาทำกับข้าวกินกันที่บ้านค่ะทุกคน มาแล้วค่ะเจโต้เจไมค์มาแล้วเหมือนโดนปล่อยคิวนี่มาแล้วค่ะวันนี้เราจะมาทำกับข้าวกินกันที่บ้านนะคะ เพราะว่าเราแบบเบื่อมาก เพราะว่ากักตัวอยู่บ้านไปไหนไม่ได้เลยค่ะทุกคนก็เลยแบบว่าว่าจะมาทำกับข้าวอะไรแบบทำกันเองกินกันเองช็อปของสดอะไรเงี้ยมาทำกันเองหมดเลยนะคะที่บ้านแก้เหงานะคะ ลงมาได้แล้วค่ะ ลงได้แล้วเนาะจะจอดอีกนานแค่ไหนเอ่ยล้างรถหน่อยไหมอยากให้ล้างรถทำอะไรเอ่ยนานมากลีลาชักช้าอยู่ใยชักช้าอยู่ใย เอาฮะให้เรียบ <laughs> เธอวันนี้จะทำอะไรกินกันบอกดิเธอทำอะไรกินกันวันนี้
อะไรนะ วันนี้เราจะทำส้มตำ
สามาคู
ส้มตำแบบสิบแปด
มาจากไหนมาจากไหนเนี่ย
บางแสนส้มตำมาจากบางแสนเอ้ยค่ะ
เออ
ไม่ค่ะ
ไปเธอเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านเร็วค่ะหิวแล้วค่ะบ่ายสามน้องไอ้ยเธอยังเข้ามาไม่ได้
พี่ตรงไหนเนี่ยอะไรกูพอ
เธอตอนนี้
เธอไม่สะอาดไง
เอ้ยเธอด้วยอย่าเพิ่งไม่ใช่จะบอกว่าตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของโควิดสถานการณ์บ้านเมืองเราจะไปไหนหรือเราต้องวัดไข้และล้างมือก่อนถึงแม้เพื่อนกันมาหากันได้ก็จริงแต่ว่าก็ต้องวัดไข้ด้วยขอวัดไข้หน่อยนะคะ
โอเค
หนึ่งสองตึ๊บ <laughs> ไข้เธอสามสิบเจ็ดนะสามสิบเจ็ด
เดิมเท่าเดิมเท่าวันนั้น
อุ้ยเกือบแล้วเนี่ยเกือบไม่ได้ไปไหนแล้วเนี่ย
อ่าล้างมือหน่อยเธอต้องล้างมือด้วยโอเคล้างมือก่อนเข้าบ้านนะคะอ่าขอวัดไข้หน่อยนะเจโต้
มีพิรุธนะเนี่ยแต่งอ่ะ
หนึ่งสองสาม
เป็นไรอ่ะ
อ่ะไม่ตายเหรอ
เล่นไปแล้ว
สามสิบห้าจุดหกเอออ่ะล้างมือหน่อยล้างมืออ่าเออ
อ่ากูรอดเออ ป้องกันไว้ก่อนเนาะอุ้ยไม่มีเจมไม่มีเควายหรอ
ไม่มีเอ้ยเจลล้างมือก็พออ่ะเข้าบ้านได้ค่ะปลอดภัยปลอดภัยเข้าบ้านได้ค่ะเอาเธอรอก่อนไปไหนกันเนี่ย
ไปทำกับข้าวไง
ขอแต่งหน้าแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยทำ
โอ้โหแล้วเมื่อไหร่จะได้กินเธอแต่งหน้านานนะแป๊บเดียวนะ
เราแต่งแป๊บเดียว
ใส่ใส่พอนะ
เดี๋ยว กูสัตว์หมดแล้วหนัง
ไม่ปกติเราแต่งนานเหรอ
ก็นานอ่ะเอาขอเอาแป๊บเดียวอ่ะขอแป๊บเดียว
ผิวๆนะแก้มปากแล้วจบเลยเนาะ
โอเคเร็ว
ขอไว้นะ
อย่าทำเร็วนะเราไปช่วยทำ
ๆอ๋อโอเคเดี๋ยวสับมะละกอรอ
ขอไว้นะ
เออเออเออถอดแก้มปากแล้วออกเลยจบเธอหน้าบ้านแดดแรงเป้า เอาดีๆร้อนเหรออ่ะงั้นเดี๋ยวทากันแดดก่อนนะวันนี้ใช้กันแดดตัวนี้นะคะเพราะว่าข้างนอกแดดร้อนมากตัวนี้นี่เนื้อดีมากเขย่าก่อนนะคะ
ร้อนมาก
แล้วก็หยดไปเลยกันแดดเราต้องทาเยอะๆนะคะทุกคนเพราะว่ามันร้อนมันร้อนมันร้อนกันแดดไม่ต้องกลัวเปลืองนะคะโบกไปได้เลยเพราะว่าเราต้องการความกันแดดแบบขั้นสุดๆนะคะอืม มันเป็นคำถามที่ทุกคนถามมาตลอดว่าแบบพี่คะแล้วหนูอยู่บ้านเนี่ยหนูต้องทากันแดดไหมคะเอางี้นะอยู่บ้านเจอแสงไฟไหมถ้าใครปิดไฟทั้งวันอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องทามันไม่มีอยู่แล้วในโลกใบนี้คือเราต้องเจอแสงไฟตลอดอะแสงหน้าจอก็เกี่ยวนะคะหน้าจอโทรศัพท์หรืออะไรต่างๆเพราะฉะนั้นเราต้องทากันแดดด้วยนะคะมันปลายผิวเราแบบกระจ่างใสขึ้นนิดนึงนะคะแต่แบบไม่ได้ลอยนะคะทุกคนจะได้ดูสภาพสีผิวนะคะเพราะมันคือกันแดดนะคะทุกคนนี่ ทาเยอะได้นี่ดู ดูดิ วันนี้ขอแต่งงานน้องนะเดี๋ยวเพื่อนด่าทุกคนเล่นกันหมดเลยอะโอเคสมูทโตะนะคะทุกคนนี่มีลิปเบอร์หนึ่งสองสามสี่ลิปเขาใช้ได้ทั้งแบบตาแก้มปากได้หมดเลยแล้วก็เห็นว่ามีตัวนี้มาด้วย บี บี เนื้อ matte กับ บี บี หน้าวาวฟุกว่าจะผสมกันเลยนะคะแล้วก็ลงอ่อนๆแล้วก็ลงแก้มปากแล้วก็จบเลยออกไปเลยไม่ต้องอะไรมากๆเพราะว่าอยู่บ้านไงโอเคเอา บี บี เนื้อ matte นะคะ บี บี เนื้อ matte ตัวนี้นี่บีบลงหลังมือก่อนนี่ใช้แค่นี้พอแล้วก็เอาเนื้อวาวบีบใส่แค่นั้นแหละจบนี่ นี่พอลงแค่นี้พอนิดเดียวพอฟองน้ำเก็บไปเลยค่ะแป๊บเดียวแป๊บเดียวจะเสร็จแล้วทุกคนรอก่อนรอก่อนรอก่อนนี่ดูดิอุ้ยเบามากนะคะเบาบางมากเป็นงานผิวๆนะคะทุกคน สีเขากับฟลุ๊คเลยอ่ะเอาที่ฟลุ๊คใช้เป็น บี บี เนื้อ matte นะคะสมูทโต Dewy Mix and Matte บี บี Cream เบอร์ศูนย์หนึ่ง matte เอ พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวกแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ใช้คือเป็น บี บี หน้าวาวนะคะสมูทโต Dewy Mix and Matte บี บี Cream ศูนย์สอง Dewy ลงหน้าผากด้วยนะคะ รอก่อนแป๊บเดียวเสร็จแล้วค่ะเพิ่งผ่านไปห้าทีเนาะนี่ค่ะทุกคนลิปที่ฟลุ๊คสั่งมาเป็นลิปนี่นะคะ Dewy Mix and Matte Velvet นะคะเบอร์หนึ่งสี Sweet Coral เบอร์สอง Peach Me มันเป็นคู่แบบนี้นะนี่มาเป็นหนึ่งสองเป็นคู่แบบนี้เลยใช้ได้ทั้งตาแก้มปากนะคะเบอร์สามนี่ Nudie Pink เบอร์สี่ Rosy Pink นะคะเบอร์ห้าก็คือเป็น Just Peachy เบอร์หกเป็น Dewy Glow นะคะทุกคนสีสวยชัดฉ่ำวาวเขาบอกจะเสร็จแล้วค่ะแป๊บนึงนะมาทุกคนเดี๋ยวฟลุ๊คจะ swatch ให้ดูนะคะว่ามีแต่ละสีเป็นไงบ้างอ่ะเริ่มที่แต่ฟลุ๊คจะไล่เป็นหนึ่งถึงหกเลยนะคะโอเคค่ะทุกคนอันนี้เป็นเบอร์หนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วเบอร์หกมันจะเป็น gloss นะคะเพราะเห็นว่าเป็นแบบว่า Dewy Glow น่าจะเป็น gloss ค่ะทุกคนเดี๋ยวฟลุ๊คขอดูก่อนใช้เบอร์ไหนดีเดี๋ยวใช้เบอร์สองแล้วกันนะเบอร์สองเบอร์นี้ทาแก้มดูกับเบอร์สองยิ้มแล้วก็แตะเลยนี่ นี่อย่างงี้ไม่ต้องใช้ฟองน้ำเลยอ่ะจะใช้ก็ได้มันก็จะแบบ blend สวยกว่ากว่าอุ้ยเหมือนเลือดฝาดเลยอ่ะ น่ารักอ่ะไม่ต้องตั้งใจมากจะได้เหมือนเหมือนเลือดฝาดแบบไม่ตั้งใจแค่นี้พอดูแบลใส่ดูดิเหมือนไม่ได้ทำอะไรเลยผู้ชายชอบเสร็จแล้วก็เดี๋ยวกูใช้ประมาณเบอร์สามละกันเดี๋ยวเอาเบอร์สามกับเบอร์สองผสมกันจบสามลงทั่วปากเลย อืมอืมน่ารักมากใช้เบอร์สองนะคะลงข้างในเป็น ombre เบอร์สองสวยทุกคน เสร็จแล้วเอาเบอร์หกค่ะทุกคนสี Dewy Glow ที่เป็นแบบเงาเงามาลงให้มันฉ่ำมากขึ้น อืมดูดิมันเป็น feel แบบว่า gloss แบบชมพูชมพูหน่อยมันสวยอะจบสวยสวยมากเอ้ยลิปติบันน่ารักไหมเอาดีต่อไปฟลุ๊คขอใช้สีเบอร์สามนะคะเบอร์สามทาตาขอแบบนิดเดียวพอเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วค่ะนี่ นี่ อย่างนี้นะคะฟองน้ำนะคะเกลี่ยไปเลยแค่ห่างตาพอนะทุกคนนี่ เห็นปะไม่ได้ตั้งใจนะตามันแบบตามันเขินเองอะไรอย่างงี้นี่ดูเสร็จแล้วหุยดูดิตาเห็นปะมันแค่แบบธรรมชาติอะทุกคนเขียนคิ้วนะนิดนึงแบบอะไรก็ได้เขียนเขียนไปเถอะแบบแบ๊วๆหวานๆแบบไม่ต้องตั้งใจนะคะตรงๆนี่จบไม่ต้องอะไรมากเห็นปะ อืมจบผู้ขอใช้แป้งฝุ่นนิดนึงแป้งฝุ่นอะไรก็ได้ทุกคนเซตใต้ตากันแบบว่าต้องออกไปข้างนอกไงเดี๋ยวเหงื่อเหงื่อจะไหลอะไรเงี้ยนิดนึงเนาะนี่เซตเฉพาะจุดพอนะแค่นี้เสร็จแล้วเห็นปะผิวฉ่ำมากดูดิไม่ลงไฮไลท์เนี่ยผิวจริงอ่ะไปเปลี่ยนลุคกันแบบว่าง่ายๆแบบลุคอยู่บ้านเนาะ อ่ะเอางี้นะเสร็จแล้วให้ดูหน้าเป็นไงบ้างเบาๆไหมเคยเห็นเบาขนาดนี้ไหม
ลุกกินข้าว
น่ารักอ่ะดูอุ๊ยทุกคนเหมือนร้านอาหารเลยตอนนี้จัดฉากปะเนี่ยทุกคนคะดูดิเวอร์มากอุ๊ย
เออสุด ที่ทำกินที่บ้านนะไม่ทำขาย
ขอทิ้งได้ไหมถ้าตัวเท่านี้ฟลุ๊คกำลังไม่กินเฮ้ยอะไรเนี่ย
ลูกไง
จะเอาตัวใหญ่ขนาดไหนล่ะ
ใหญ่กว่ากุ้งแห้งหน่อย
กินไปเลยจ้าคนเดียวนะ
อืม
มันมีแค่ของอะ
อะไรเนี่ยฮะ
กินตัวเล็กๆตัวเล็กแต่ว่าหลายตัว
อะไรพูดอะไรวะ
ยังไง
พูดอะไรไม่รู้
อ่ะวันนี้เอางี้ละกันให้ทุกคนทายว่าเราทำเมนูอะไรแต่เราจะไม่บอกให้ทุกคนดูเอง
โอเค
ก็แค่มีมะละกอมะเขือเทศ
คนไทยไม่ถูกว่าแกงมัสมั่นกับเทโพ
อืม
คนไทยไม่ถูกแน่นอน
ไม่ก็พะแนงให้ทายเอาเองห้ามบอกใครนะว่าเราทำอะไรวันนี้เจ๊ไหมให้ทุกคนรอดูเองว่าเราทำอะไรเดี๋ยวโตเป็นไร
ไม่มีใครแน่นอน
ร้อน
เหงื่อแตก
เอ้า
อ่ะโอ๊ย
สเปรย์เพนกวินฉีดแล้วเย็นฉีดตรงไหนเย็นตรงนั้นจริงอ่ะดูคอเธอร้อนไหมห้ามฉีดหน้านี่นี่
เย็นแบบเย็นเลยอ่ะ
ใช่แล้วกลิ่นดีมากนี่สเปรย์เพนกวินนี่ค่ะทุกคนสเปรย์เพนกวิน
กลิ่นดีมาก
cooling นะคะเวอร์มากฉีดตรงไหนเย็นตรงนั้นเหมาะกับอากาศบ้านเรามากๆกับเก้าสิบองศาบ้านเราเธอร้อนเหรอตรงไหนร้อนขาเหรอนี่เหรออ้าวเป็นไงเย็นไหม
หรอ เย็น
เบอร์ไหน
เบอร์ยี่สิบเอ็ดองศา
เขาบอกว่าตัวเนี้ยถ้าใครใช้ก็คือแบบไม่ต้องเปิดแอร์ทั้งวันก็ได้เวลาร้อนแล้วก็มาฉีด
เออมันแบบสบายผิวเลยอะ
และกลิ่นมันเป็นไงเธอดม
สบาย
มันแบบมันเตะจมูกเลยนะแบบเออจริงเนี่ยฉีดไปเลยเนี่ย
มันแบบหอมชื่นใจอ่ะ
เนี่ยก็จะเย็นสบายๆ
มา
ทุกคนฟลุ๊คชอบกลิ่นมันมากเลยอะกลิ่นมันเป็น feel แบบว่ามันสดชื่นอะมันแบบเหมือนเราทาแป้งเย็นอะแบบฉีดแล้วมันแบบเย็นแล้วมันก็แบบ
อืมกินสด
ขึ้นมาอย่างนี้เลยแบบแข็งแบบ หนาวนี่ค่ะทุกคนให้ดูผิวแบบว่าแสงแดดอย่างนี้เลย
อ๋อไปยืนตากแดดทำไมไม่กลัวแดดหรอ
ทากันแดดแล้วค่ะ เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ สี่บวกเลยแบบจุกๆนี่ให้ดูผิวนะคะไม่คือที่เราถามเราคือเธอกลัวแดดเหรอ
ไม่กลัวนะ
ทำไมเธอถึงไม่กลัว
ก็เราทามาแล้วบนรถ
เธอทาอะไรมาเธอบอกเธอไม่กลัวแดด
กันแดดไง
กันแดดของอะไร
Beauty Idol น้องกิมหมิว
เฮ้ย เฮ้ย
รีบอน ยู วี Aqua Sunscreen เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ สี่บวกครับ
เฮ้ยจริงเหรอ
อะไรเกินไปไหม
ตัวเดียวกัน
หรอ
เอ้าก็เราก็ใช้เหมือนกัน
เราทาก่อนลงรถมาค่ะที่นานๆนะคะจำได้ไหม
นี่ไงวันนี้เราใช้กันแดดของ Beauty Idol
ใช่ค่ะ
ใช่ใช้มาเหมือนกัน
ทาเหมือนกันค่ะ
เอ พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ อีกสี่บวกเกินมากและรู้ไหมผิวแพ้ง่ายใช้ได้ใช้ได้กับทุกสภาพผิว
ใช
เพราะว่าอะไรรู้ไหมแอลกอฮอล์
่
free พาราเบนฟรี ศูนย์เปอร์เซ็นต์ซิลิโคน แล้วก็ oil free ทุกคนคะตอนนี้เรารออะไรกันนะไม่ยอมทำสักทีรออะไรเอ่ยกระเทยเท่ากับต้องมีผงชูรส
ป้าไปซื้อเลย ชูอะไรนะที่แบบเขาบอกอะไรนะ
โมโยโตะ
โมโยโตะเราโมโยโตะอยู่นะทุกคน
ตอนนี้กำลังรอผงชูรสนะคะพี่ต้าไปซื้ออยู่เดี๋ยวจะทำส้มตำกันเพราะว่าขาดผงชูรสคือส้มตำจะไม่อร่อยสวัสดีค่ะทุกคน
ทำอะไร อ่ะสวัสดีค่ะทุกคน
ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงการทำอาหารในช่วงกักตัวกับรายการ
กักตัวอยู่ในครัวอยู่ในครัวอยู่ในครัวอยู่ในบ้าน
อ่าวันนี้ก็มากับ
ไหมค่ะ ไหมค่ะ
มุกเป็นโบม
หนูชื่อไหมมากับฟุกแล้วมากับอึง
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่เป็น อ่ะอึงค่ะ อึงจ้ะ หนูชื่ออึงมากับไม้แล้วก็มากับฟุก
เออฟุก
ฟูค่ะ
อ่ะ
ฟูค่ะ หนูชื่อฟูมากับอึ่งแล้วก็มากับไม้ ลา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 
ลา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 
ซุปเปอร์
เดี๋ยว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  นี่มันไม่น่าอยู่วงเดียวกับเราเลย
เป็นนี่ค่ะเป็นนี่ อย่าเป็นนี่
ต้องเต้นมันแรงหน่อย
ค่ะทุกคนวันนี้ทำอะไรอะ
วันนี้จะเป็นมา ทำอ่า
ส้มตำ วันนี้ชวนเพื่อนเอ้า
เปล่าติดเกาะ
เดี๋ยวดูกันว่าฟิวทำอะไรกินกันบ้างนะคะยังไงจ๊ะมากินไหมเอ่ยยังไงเอ่ย
ยกความมาถึงนี่เลยนะบอก
เจโต้ยกส้มตำมาทำถึงนี่เลยนะจ๊ะ
เด็ดมาก
นี่ ทุกคนค่ะตอนนี้ก็ใกล้ได้แล้วนะคะทุกคนนี่ตอนนี้รอเจโต้ตำอีกกี่ตำเจโต้เลยกี่ตำ
สองตำจ้าตำกุ้งสดกับตำปูปลาร้าเผ็ด
กระเทยนัดกันว่าจะเริ่มทำแปดโมงเช้าเนาะกระเทยมาถึงนี่บ่ายสองค่ะเอ้ยทุกคนน่ากินมากเลยอ่ะแอบชิมไปแล้วอร่อยมากนี่ อันนี้ตำไทยไข่เค็มเฮ้ยตำแรงจังเดี๋ยวเรามาดูกันว่าลิปสมูทโตะจะหลุดหรือไม่หลุดเจโต้วันนี้เราจะกินส้มตำกันแต่ว่าไม่ให้กินธรรมดาจะให้กินแบบว่าทดสอบลิปไปด้วยจะให้รู้ว่าลิปเนี่ยติดทนแค่ไหน
โอเคไหน
อันนี้คือเจโต้ไม่ทานะคะฟูใช้เป็นตัวนี้นะคะของสมูทโต
ไม่
Dewy and Matte นะคะทุกคนเป็นสีเบอร์สี่แล้วกันนะ Rosy Pink ว่าเจโต้เป็นคนหวานๆนี่ฟูจะทาให้นะคะนี่ทุกคนสี Rosy Pink นะคะนี่หวานมากเจโต้นี่เหมือนผู้หญิงเลยอะเมมเมมเจโต้เมมเออ
อุ้ยดีอ่ะ
สีเขาชัดนะแล้วก็เนื้อนุ่มมาก เดี๋ยวมาดูกันว่ากินส้มตำเนี่ยทั้งวันเนี่ยลิปจะหลุดไหม
สีสวยนะเนี่ย
เออปังมากเจไหมห้ามกินเดี๋ยวต้องทาลิปด้วยนี่ถ้าใช้สีอะไร
สี่ศูนย์หนึ่งอ่ะ
สี่ศูนย์หนึ่ง Sweet Coral นะคะสี่ศูนย์หนึ่งของสมุตโตะมาดูกันว่าจะกันของกินแค่ไหนว่าจะหลุดไม่หลุดติดทนมากน้อยแค่ไหนไหนดูดิสีปังมากอุ้ยเบลเหมาะกับเธอ
ใช่หรอ
เออ
เบอร์สองสีเดียวกับฟลุ๊ค
ชื่อสีว่าอะไรอ่ะ
พีช
เอาเบอร์เดียวกับหนูเบอร์สองอ่ะเขาบอกว่าลิปเนี่ยติดทนมากเดี๋ยวมาดูกันว่ากินอะไรแล้วจะหลุดไม่หลุด
ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อยคือส้มตำกินบ่อยๆรสชาติแซ่บดีวิธีทำก็ง่ายจะบอกให้ต่อไปนี้มันเป็นวิธีเออพิเศษเหลือหลายไปซื้อมะละกอลูกกอหมอกหมอกสับสับชับชับไม่ต้องมากมายตำพริกกับกระเทียมยอดเยี่ยมกลิ่นไทยมะนาวน้ำปลาน้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บถ้ามี
กินเสร็จแล้วค่ะทุกคนต้องบอกตรงๆแบบว่าไม่จกตาว่ามีหลุดไปสักประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็มีนิดนึงแบบว่ารู้สึกได้ก็มีนิดนึงดูของเธอดิ
ก็ได้ ดูของเราก็ได้
เธอทาเบอร์อะไร
เราดูดไก่เนี่ย
เธอทาเบอร์อะไร
ศูนย์หนึ่ง
อาจจะไม่ทาเบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะก็ถือว่าหลุดไปประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ได้เนาะแต่โดยรวมอ่ะจริงๆเราก็แค่ดูดน้ำในชีวิตจริงอ่ะตักข้าวตักอะไรก็คือถามว่าติดทนไหมฟุกถามฟุกแต่แต่แต่ไปดู
โอเค
ค่ะแล้วฟุกถือว่าติดทนถือว่าติดทนระดับหนึ่งเลยเพราะว่าดูดิอันนี้ดูดไก่ฟุกไม่ได้ดูดฟุกแค่กินส้มตำกับข้าวเหนียวอะไรทั่วไปก็คือหลุดประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณเอานะไม่หลุดของเธอไม่หลุดเลย
หลุดนิดนึงอ่ะ
เหมือนตรงเนี้ยเธอหลุดเพราะเธอเอามือเช็ดเปล่าอ่ะแต่ตรงเนี้ยตรงเนี้ยของเธอไม่หลุดเลยแต่ตรงเนี้ยเธอหลุด
เห็นค่ะ
แต่นิดเดียวอ่ะ อันนี้นะคะเจไมใช้เบอร์
แล้วค่ะ
Sweet Coral ของฟลุ๊คใช้ Peach Me เจโต้ใช้เบอร์สี่นะคะ Rosy Pink จะมีความแบบว่า Blackpink นิดนึงพี่ตาทาเบอร์
เบอร์สองเบอร์พีช
เบอร์สองค่ะทุกคนอะดู อันนี้กินเยอะปะเนี่ย
เยอะที่พี่กินกัดทุกอย่างเลยอะ
ขายของหรือเปล่า
ไม่ได้ขายใช้ดีจริงๆ
อ่ะถือว่าหลุดไปนิดหน่อย ถือว่าโอเคเลยกับลิปของสมุตโตะนะคะ ถือว่าวันนี้ประสบความสำเร็จไหมกับอาหารของเรา
เนี่ยถามว่าอร่อยไหมล่ะเออ
อ๋ออาหารมีไม่ถือว่าคนทำอะรู้สึกว่าประสบความสำเร็จไหมประสบความไหมพี่สาว
โอเคได้
เอ้า
อะไรวะ
แล้วไม่ตอบเหรอ
ประสบความสำเร็จเนี่ยอะไรวะ
ไม่แบบทำเสร็จไหมแบบ
เหมือนประทับใจไหมกับสิ่งที่ทำไปอ่ะ
โอ๊ย เออ
อ๋อโอเคได้
เอ้า ก็ตอบดิ เอ้า เขาออกอะไรวะอ่ะสรุปคือ
โอเค
ไม่อะ ภาพรวมเธอโอเคไหมแบบอะไรอย่างนี้
โอเค
โอเค
เหมือนไม่ได้เลยอ่ะทุกคนนี่ต้องบอกนะคะ นี่ฟลุ๊คสั่งมาแบบนี้เลยนะคะ เป็นกล่องแบบสมุตโตะสวยๆแบบนี้เลย เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรมาบ้างนะคะ ที่ฟลุ๊คใช้วันนี้นี่วันนี้ฟลุ๊คใช้เป็น บี บี น้ำ matte กับตัว dewy นะคะเซตนี้บางมาก แล้วก็ฟลุ๊คใช้ลิปเบอร์สองทาแก้มนะคะ เบอร์สามทาตาแล้วก็เบอร์สามทาปากเบอร์สองทาข้างในนะคะนี่อุ้ยเพิ่งเห็นว่าเขามีอายแชโดว์อันนี้มาด้วยเวอร์มากค่ะทุกคนมีอายแชโดว์สองสีมาเป็นสี Honey Brown กับ Rose Gold นะคะก็ใครอยากได้ก็ซื้อได้ที่เซเว่นนะคะราคาหกสิบเก้าบาท
ถูกจังอ่ะ
ใช่เนี่ย
ได้สองสี่เลยนะ
ใช่หกสิบเก้าบาททาได้ทั้งตาแก้มปากนะมันเป็นแบบว่า three in one อ่ะคอมเมนต์
ว้า
พี่ฟลุ๊คคะแล้วไม่กลัวแดดเหรอคะทำกับข้าวกันหน้าบ้านไม่กลัวค่ะวันนี้
ไม่กลัว
ค่ะ
ฟลุ๊คใช้กันแดดตัวนี้นะคะของ Beauty Idol Donkey Milk Reborn ยู วี Aqua Sunscreen เอ พี ห้าสิบบวก พี เอ อีกสี่บวกชอบมากตัวเทศเลยว่าทุกคนมันเป็นอะไรพูดไปเลยมันเป็นอะไรเจโต้ใช่ไหม
มันเป็นมันเป็นครีมกันแดด
เนื้อแบบไหนเนื้อแบบไหน
เอ่อนมลา
มันเป็นเนื้อแบบเนื้อน้ำนมค่ะทุกคนส่วนผสมหลักๆเลยคือน้ำนมลา
เนื้อนุ่มเหรอ
เออนั่นแหละ
เวอร์ไหมแล้วเนื้อมันเกลี่ยง่ายตอนทานบนรถเกลี่ยง่ายปะล่ะ
เกลี่ยง่ายมากแล้วแบบกลิ่นแบบ
กลิ่นหอมค่ะนี่ค่ะทุกคนดูนี่แล้วมันก็ปรับผิวให้กระจ่างใสขึ้นแต่ไม่เทาไม่ลอยไม่วอก
จะบ้าตายว่ะ จะบ้าตายอะไร
ใช้ได้ทุกสภาพผิวจะบอกว่ากันแดดตัวเนี้ยทุกคนมันเป็นไงฮะ
ไม่เหนียวเนอะ
แล้วก็
บางเบาแล้วก็ซึมไว
เลอะจริงเดี๋ยวจะหาว่าโกหกทุกคนคะนี้ราคาห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะกันแดด Beauty Idol นะทุกคนมีที่ช็อป Beauty Buffet ทุกสาขาเลยแต่ตอนนี้ออกไม่ได้ใช่ไหมสั่งออนไลน์ได้ในเว็บไซต์ของเขาก็คือ beauty buffet dot co dot th ไปสั่งได้เลย
แป๊บเดียวปิ๊บปิ๊บมันถึงหน้าบ้านเลยค่ะ
ใช่จริงๆปังมากอันนี้คือปังแล้วบอกว่าปังมากกันแดดสุดๆแล้วก็เนื้อน้ำนมแบบมีส่วนผสมน้ำนมลาคือเยี่ยวแตกเยี่ยวแตกไหม
ใช้ง่ายใช้ง่าย
ใช้ง่ายจริงไหม
อะไร โอเค กูเครียดว่ะ
ทุกคนเนี่ยมาลองภูมิกันว่าทุกคนจะรู้ไหมที่ใช้กันเนี่ยต้องรู้ไหมกันแดดของ Beauty Idol เนี่ยส่วนผสมสำคัญคืออะไร
น้ำนมลา
อ่า
เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
อืมมึงบอกกูเมื่อกี้
โอเคคอมเมนต์มาอีกแล้ว
ว่า
พี่ฟลุ๊คคะแล้วแค่กันแดดอะรู้ค่ะว่ามันกันแดดแต่มันร้อนนะคะอยู่ไปได้ไงนี่ค่ะมีสเปรย์เพนกวินค่ะ
เอ้า เออ
สเปรย์เพนกวิน cooling spray
อ่ะ
ต้องบอกว่าร้อนแค่ไหนนี่
เออ
ฉีดไปเลยค่ะ นี่
อืม
ต้องบอกว่าเนี้ยเป็นสเปรย์ที่ช่วงเนี้ยฟลุ๊คติดมากเธอเราติดมาก
เย็นมากจริง
เห็นไหมเธอเปิดกล้องเราไปก่อนเราก็ใช้คือชอบมากเพราะว่าแบบในอากาศบ้านเราอะไรเงี้ยมันจะร้อนใช่ไหมก็คือแอร์อะเปิดจนแบบค่าไฟแบบไปแสนกว่าแต่พอมีตัวเนี้ยค่าไฟเหลือสิบห้าบาท
เออ โอเค มันไม่เกินไปใช่ไหมแสนกว่า
ไม่ ไม่
โอเค โอเค
ไม่ต้องบอกว่าอันเนี้ยช่วยได้จริงนะตอนที่อยู่หน้าบ้านอะอะพูดตรงว่าร้อนจริงแต่ตรงที่เราฉีดไปอะมันมีความแบบว่าหุยหุยหนาวอย่างเงี้ยเป็นไหมเขาบอกว่าอันเนี้ยฉีดได้บ่อยได้ทุกส่วนของร่างกายยกเว้นใบหน้าคือฉีดตามส่วนต่างๆที่เราร้อนและช่วยเรื่องกลิ่นอับด้วยอ่ะน้องแนทเอาไป
ใช่ไหมแดดที่แบบร้อนที่ตรงเนี้ยมันเปียกมันเปียกสามารถฉีดแล้วแบบมันจะดีขึ้นมากเลยนะ
ใช่ใช่มันจะเย็นแล้วมันก็แบบรู้สึกสดชื่น
แล้วมันไม่ใช่เย็นแป๊บเดียวนะมันเย็นแบบตลอดเย็นนานเลยอะ
ใช่ จริงเขาบอกว่าตัวเนี้ยถ้าเราไม่อาบน้ำคือเย็นทั้งหมดเจ็ดสิบสี่วัน
โอเคเยี่ยวอยู่แหละก็ไม่อยากอาบน้ำแหละ
<laughs> นานไป เอาเงี้ยเธอถ้าถ้าย้อนกลับไปตอนที่เราฉีดกันแรกๆอะแล้วผ่านมาตอนกินอะไรประมาณกี่นาทีวะเธอ
โอเคเอาใหม่
เก้าสิบได้อยู่
เออจริง
ถือว่านานอยู่นะ เพราะว่าด้วยแดดด้วยมันร้อนอ่ะ
ใช่เก้าเก้าสิบนาทีแล้วเขาบอกว่าตัวเนี้ยมันเย็นนานถึงเก้าสิบนาทีค่ะทุกคนอันนี้ไม่ได้โกหกนะเรื่องจริง
จริง อันนี้จริงจริงเย็นนานจริงอืม
เรื่องจริงเรื่องจริงเขาบอกนอกจากเย็นแล้วยังบำรุงผิวด้วยลดกลิ่นเหงื่อกลิ่นอับต่างๆเวอร์ไหมใช่
อ่าอันนี้เพิ่งรู้
Penguin Cooling Spray ตัวเนี้ยให้ทายว่าราคาเท่าไหร่
เก้าร้อยป่ะ
เก้าร้อยเกินไป
ห้าพันอ่ะ
ห้าพันเกิน
อันนี้
เออ
ไปจะว่าตัวเนี้ยราคาสองร้อยห้าสิบบาท
อุ้ยจริงเหรอ
รู้ไหมว่าซื้อได้ที่ไหนสั่งออนไลน์ได้ที่ Facebook Fanpage Penguin Thailand หรือ ไลน์ แอดแอดอย่าลืมมีแอดนะ Penguin Thailand ปังมากสเปรย์ติดมากทุกคนอุ้ยขาดไม่ได้เลยอุ้ยร้อนไหมร้อนไหม
ร้อนอีกแล้ว
เออปังมากอะไรวะอุ้ยตรงนี้เย็นมากใครเห็นหิมะบ้างดูเห็นปะ
โอเค หิมะเกาะเลยเหรอปังมาก
เออมันเย็นมาก มันเย็นมากจริงๆไม่แล้วยังพูดไม่จบอ่ะทุกคนว่าลิปเป็นยังไงสีมันสีมันเป็นยังไงสีชัดไหม
อ่ะดี
สีชัด
ทาแล้วก็แบบติด
กบสีปากมิดไหมเพราะเจ๊ต้นเป็นคนปากเขียวดำม่วง
เทแล้วแบบไม่แบบไม่เหนอะอ่ะเข้าใจปะมันแบบ
เออมันไม่เนื้อมันเป็นเนื้อแบบนุ่มๆแล้ว
เออ
เนื้อมันแน่นด้วย
ก็แบบแห้งไปเลย
เออ
ชอบมากค่ะทุกคนลิปสมุตโตะราคาหกสิบเก้าบาทหาซื้อได้ตามเซเว่นง่ายมาก
ได้สองสีเลยเนาะ
อันนี้เซเว่นแล้วใช่ไหมอันนี้เซเว่นได้ใช่ไหมโอเค
ใช่ ใช่อันนี้เซเว่นเอาไงวันนี้ล่ำลาคุณผู้ชมหรือยังวันนี้เป็น vlog มาทำกับข้าวกินกันกักตัวอยู่บ้านไม่ได้มีของมาขายเลยวันนี้
ใช่โอเคคำเดียว
เป็น feel แบบว่า นานๆเจอกันที
จริงโอเคทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ถ้าคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe ถ้าคลิปมาถึงไม่ก็อย่าลืมกระดิ่งกิ้งกิ้งมาใจน้องฟลุ๊คนะคะสำหรับวันนี้ฟลุ๊คขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ลาค่ะ
อ้าว
ลาค่ะ
อ้าว
หนูต้องลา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 ไปก่อน
อ้าวซุปเปอร์วาเลนไทน์อ้าวซุปเปอร์วาเลนไทน์บ๊ายบายค่ะทุกคนบ๊ายบาย เยอะเยอะ
เอาเพลงใหม่นี่เนี่ยเพลงใหม่ของหญิงลีอ่ะเริ่มเลยหนึ่งสอง
อ่ะ อ่ะ ซ้ำ
สักงักงักสักงักงัก โอ้ยอยู่คนเดียว เราได้กันวันนั้นดูอีกแล้ว
เอา
เอา
ช็อตเหรอ